มังกรของเราถูกโจมตี
ผมโดนตัวเคาน์เตอร์แบบ easy อะดิ เฮ้ยได้โอ้โหได้8อีโอ้ชิวๆแต่30ก็4ทีก็ไวอยู่นะแต่ไม่ชอบ dark เลยมันได้ตัวเดียวอะว้าไปบูดีกว่า พี่มาแล้วน้องพี่ขอป้อมน้องป้อม เย้ Yeah baby พี่มาแล้วน้อง yes 4เอา8แต้มมา ขอฟาดหน่อยนะ มาเอา8แต้มมาที่น้อง ไอ้เหี้ยแรงอยู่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 ผมใช้ ไหวปะวะที่มันดูไม่ไหวยังไงไม่รู้วะ โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับถ้าคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว Kil'Groth ปรับใหม่นะครับสามารถเก็บ passive บวกพลังโจมตีได้เรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโกงนะเนี่ยโกงจริงหรือเปล่าไปดูกันก็ขออธิบายก่อนแล้วกันนะสำหรับ passive Kil'Groth นะครับถ้าเกิดเจอเป็น creep ในเลนถ้าเกิด creep ตีกันตายเองป้อมตีตายเราได้1 stack นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อน last creep ในเลนเราก็จะไม่ได้ stack ตรงนั้นเนาะการ kill นะต้อง last เท่านั้นนะการตีป้อมก็ต้อง last ป้อมเท่านั้นด้วยนะครับถึงจะได้ stack เนาะเพราะงั้นจะได้ stack เยอะหรือน้อยก็คือต้อง last ให้ได้ทั้งหมดนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับประมาณนี้ object เอยอะไรเอยก็ได้1 stack เท่ากันเพราะงั้นนับเน้นฟาร์มให้ได้เยอะนะครับเพื่อจะให้เกิดง่ายๆนะครับไปรับชมกันเลย เจออุ้ยเชี่ยนั่นตัวเทพไปนั่นน่ะไปสู้มันยังไงวะยอมแพ้นะเนี่ย เจอคิวคิว คิวคิวชอบกินชาบูแต่คือกูไม่รู้แต่กูเจออาเรนนะดิประเด็นเลย เราสู้ได้ไหม มันเทพเกินอะตัวเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมโดนตัวเคาน์เตอร์แบบ easy อะดิ ผมตีไกลกับเขานิดหน่อยไหมหรือไม่เลย น่าจะเสียเปรียบนะผมว่า
First blood!
แวดวัดไปเลย มันเก่งกว่าครับ 100%
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าสู้กันตรงๆนี่ยังไงก็แพ้แค่ไม่อยากจะคิด ป่าเป็นไรป่าเป็นเอนโซรองเท้าก็กันเกาะก็ได้มั้งรองเท้าอะไรก็กันเอ็นไม่ได้
An enemy has been defeated.
ไม่ก็ได้อยู่ผมแดดหนีได้อยู่
An enemy has been defeated.
ผมจะทำไงดี
An enemy
เฮ้ยได้โอ้โหได้8อีโอ้ชิวๆเดี๋ยวครับผมเวลาลาได้แม่งฟินจังวะเหี้ยเหมือนได้คลิปนาทีกว่าๆเลยเว้ยมันสำคัญมากเลยการได้คิวอะ มันไวกว่าการนั่งฟาร์มเป็นไหนๆเลย คุณต้องฟาร์มเป็นนาทีครึ่งเลยนะเว้ยเพิ่งได้8ตัวแล้วคุณคิวเดียวคุณได้เลย ฟินจริงแบบ1 last shot ไว้เฮียตัวแม่งแบบขอลาดหน่อยครับ ยิ่งกว่าซีเทียอีกตอนเนี้ย โดนลาด ก็คือ creep สาม wave ครึ่งนะ8ตัวเกือบ3 wave แต่ sprint ดูดีนะเราว่ากดแล้วแว้นอยู่อยากลอง trade สักทีไหมให้ลอง ไม่เอาไว้ stack เต็มไว้ที่มันแข็งแกร่งเกินนะผมไม่อยาก test เลย ขอตีไกลๆได้ไหม แบบ dash ออกเงี้ยไม่ให้มันฟันได้อยู่
An ally has
ก็ฟันแล้วเลือดก็พอๆกันปะไม่ค่อยลดเท่าไหร่หมายถึงเลือดมันก็ไม่ลด
Ultimate.
ไหวเลยเหรอ ถ้ายืนตีห่างๆเราว่าได้อยู่ ห่างๆนะ <laughs> เข้าใจว่าห่างๆใช่ไหมไม่ใช่แบบเดินเข้าไปแนบอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่30ก็4ทีก็ไวอยู่นะต้องหาโอกาสไปคิวบ่อยๆไว้ แต่ไม่ชอบ dark เลยมันได้ตัวเดียวอะ แต่ถ้าตีไกลกว่านิดนึงก็โอเคอยู่นะ เนี่ยแบบถ้าเราไม่โดนงัดอะก็ฟันได้อยู่เราแบบแขนยาวกว่านิดนึง มือยาว แล้วไม่มีคนมาแก๊งด้วยตอนนี้ชีวิตดีๆอ่ะเพราะผมได้ฟาร์มแบบฟรีฟาร์มนี่ ว้าไปบู๊ดีกว่า พี่มาแล้วน้องพี่ขอป้อมน้องป้อม เย้
Yeah, baby!
พี่มาแล้วน้อง yes 4เอา8แต้มมา โดนว่าเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เฮ้ยกูเป็นคนกระหายคิวอะโทษครับโทษ
Your tower has been destroyed. Bloodbath!
มาแล้วผมใกล้เกิดละ โบเก้นไปเราฟาดหนึ่งอะ มาเอา8แต้มมาที่น้อง เฮ้ยเชี่ยแรงอยู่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 ผมใช้ ไหวปะไหวที่มันดูไม่ไหวยังไงไม่รู้วะ
An ally has been defeated.
ไปดีกว่าโอ้โหไม่รอดว่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
มันได้แค่ชุดแรกว่ะ
You.
ดีตาย stack ไม่ลดมันก็ damage เยอะไปว่ะงั้นผมสรุปให้ละงั้นเดี๋ยวเราเล่นสาย damage นี่แหละเอาเป็นทารอนโบเคนนะเฮลกะแล้วก็ฟาดมันเลยจริงถ้าเกิดเราเล่นไม่ต้องใช้เฮลกะก็ได้มั้งใช้เป็นดาบวีก็ได้มั้งเรามี sprint อะ อีกฝั่งมัน ให้ผมเงิน1ว่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อีเต็มเวฟอ่ะอิ่ม เพื่อนบนหมดนะ เงินเรานำ2,000นะ จริงๆตอนนี้เราว่าถึงแวนอ่ะดอยฆ่าได้นะแต่ว่าแค่ถึง ลองเทรดใหม่อีกรอบไหม มาน้อง ไปดีกว่า โอ้แรงเกิน มาทีเดียวตายเลยวะ
ล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
โอ้โห พี่โตมันเกินไปวะไม่สู้แล้ว <laughs> ไม่ไหวต้องตีฟรีว่ะไอ้ที่ชนะตอนแรกคือตีฟรีว่ะนะที่ฟันแรงเกินปล่อยมันไปเล่นกับคนอื่นไปกูว่ากูไปเล่นกับคีปเดียวดอยไปนั่งไล่ตีแวนน่าจะง่ายกว่าปะหมายถึงว่าแวนมันก็มีฟิกทีเดียวเรามีแดชเรามีอะไรก็น่าจะง่ายกว่าปะ เล่นคือแม่งเกินไปจริงตัวละคร
An enemy has been defeated.
ผมอยากได้คิวบ้างนะผมอยากได้ stack
An enemy has been defeated.
โอ้นี่ stack ผม8 stack อยู่ข้าง8 stack 8 stack ผมไม่ถึงไอ้เหี้ย เอา8 stack มา มันเอ้ยมันได้เว้ยใครตีก่อนชนะ ขอบคุณ20ดาวเดชนะครับครับเมื่อกี้ดอยตีก่อนไงถ้าเราเริ่มตีก่อนแบบตอนเขายังไม่ถึงระยะไม่ stack อะไหวอยู่ แต่เราต้องตีก่อนนะ เราต้องมี ulti ด้วยเอาไว้กัน slow จะได้ไม่โดนเขาแดงเข้า
Your team has destroyed a tower.
เฮียเอา8 stack มาอยากได้เอา8 stack มา ลองกับแวนดูอย่ามาออกเคียวเลยปะ เราว่าออกเคียวไปเลยเรา full ไดไปเลย เป็น ของจริง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
8 stack 8 stack เฮ้ยเอาว่ะตานี้มันตาแรกก็ที่ผมจะได้100 stack ก่อนตอน10 นาทีเนี่ยเรียกใกล้เคียงมากเลยตอนนี้ ขอ buff แดง <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่ตัด buff เพื่อนเพื่อนใช้ buff เนี่ยไม่ฝันมากนะเนี่ยไม่ฝันมากให้เขามีเคียวแล้วผมก็จะมีเคียวเหมือนกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาแล้วปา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 มาแล้วอุ้ยว้าว้า8 stack ว่ะ
You have defeated an enemy.
107 stack มาแล้วแต่ damage มันก็ดีที่เราปิดสกอร์ไวฟาร์มไว มันจะต้องเก็บ stack ไร้สาระ ของแถมมันเนี้ย เราให้มันเป็นของแถมนะเราว่าอย่าให้มันเป็น core หลักเลย พอมันเป็นของแถมเราก็จะไม่คิดอะไรเยอะไม่ต้องเน้นเยอะผมแรง 8 stack มา
Have defeated an enemy.
เอามาอีก8 stack เอามาอีกเอามาอีก กูได้ปะวะ ได้
Has destroyed a tower.
130แล้วผมเกินนาที10 stack แล้ว130แล้ว power is a power เอาโอเมียมา ทองไว้8 stack ทองไว้8 stack เอา8 stack มา
I'm the captain
ไอ้นายจะเอาอะไรมาสู้กับเราเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ย มันเป็นเรื่องของอาเลนผมไปที่อื่นเนี่ยเอานิดนิดหน่อยหน่อยเอาไปเรื่อยๆเราเริ่มเคาะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะสัมผัสได้พลังงาน
Holy Dragon has been defeated.
ผมตรงกลางก็ได้เอานะ1 stack เอาตอนนี้หน่วยเดียวผมก็เอาหมดอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
2หน่วย1หน่วยตอนนี้เราอยู่ที่139นะ13นาทีนะเราทำนาที10 stack ได้นี่ถือว่า success แล้วนะนี่ผมต้องเก็บทุกอย่างเก็บทุกเม็ดนะ โอ้มีอาร์มาได้ผมจะฟาดแบบหัวแตก มาละผมทำตีเท่าไหร่ บวก โอเมียบวก900หัวแตกแน่บอกเลยทีเดียว อยู่ปะอยู่ปะ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ buff แดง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 ก็มี
I'm the captain now.
จังหวะนี้แหละไปแล้ว8 stack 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 ตรงนั้นไหม8 stack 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 มันเอาอะไรมา นี่ตีข้ามสื่อไปเลยทีนึง ไปดีกว่าแม่งแรงเกิน
Defeated.
ไม่เป็นไร เรายังไม่ตายและเราก็จะได้8 stack ตรงกลาง ไปแล้ว
Has destroyed a tower.
ได้ปะวะไม่ได้วะ ดูไม่ทันวะ
Under the sea.
โอ้ยหามทีละพันแรงดีแรงดีแรงดีผมว่าแรงดี กดท่าสองก็ตีบวก1,000สาย burst นะ
Apex Predator!
ขอถึงแวนทีจะตาย อุ้ยขอทีนึงดิโอ้เสียดาย
Defeated.
เมื่อกี้มันไม่โดนนะดิ มาไป ตอนนี้เราไม่อยากเริ่มขี้เกียจฟาร์ม creep แล้วฟาร์มคนดีกว่าไหม ทำไมผมไม่ได้เล่นอีกอะ
Infinite Slayer has appeared.
ทำ wave นี้กัน
Prepare for the final battle.
เราต้องอันนี้ปะเราต้องดึงคนปะ ก่อนติแล้วก็วิ่ง แล้วก็วนลูป
I'm the captain now.
เฮ้ยตอนนี้ผมแบบ โอเวอร์ว่ะตอนนี้15ที170ว่ะเดี๋ยวไวอยู่ไวอยู่ไวอยู่ แต่ mana มันจะหมดแล้วว่ะผมสแปมนานไปหน่อย ตอนนี้มีอะไรดีบ้าง ต้องเปลี่ยนของไหมต้องฆ่าคนอื่นไหมหรือว่าโบเคนก็พอ เกาะกันยังมีกันไม่ค่อยเยอะนะเราว่า จะขอแค่ถึงตัวคิดว่าไม่กี่ทีก็น่าตายแล้ว อุ้ย แรงอยู่นะเมื่อกี้ผมฟาดไม่กี่ที <laughs> อะไรก็สะดุ้งอยู่นะ เอาวะ180 stack แล้ววะ ขอชุดเดียวลูกขอชุดเดียวท่องไว้8 stack มาแล้ว
Team has destroyed a tower.
ผมไปหา stack ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน8 stack 8 stack
An enemy has
200จะ200แล้วโอ้เวอร์แล้ว
been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาแล้วจ้า คิวการ์ด เอาวะ solo queue ไงมันก็มีทรงอยู่แต่ว่ามันดูลำบากหน่อยๆนะเฮียมาว่ะเพราะว่ามันต้องอย่างนี้แหละคุณต้องแรงใช่ไหมพอคุณแรงคุณก็เก็บ stack ง่ายพอคุณลาดได้คุณก็ยิ่งเกิดแล้วก็ snowball นะ MVP ด้วยไง ใครบอกผมตัวโยนไม่มีเห็นไหม200 stack เหมือนดาบแดงเล่มหนึ่งผมออกโอมิอาร์มด้วยฟาดทีหัวแตก ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้นะว่าระบบ report ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับแต่ว่าคะแนนโดยรวมมันดีขึ้นครับแต่ว่าถ้าเกิดมึงสกอร์ไม่ดีตอนนี้ยังโดน report ได้อยู่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนขอโทษอีกครั้งนะครับสำหรับเหยื่อในรายนี้ของเรานะครับว่า-4มันยังติดอยู่เฉยๆดอยอยากทำให้ดูนะชัดๆนะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวคิวกอสปรับใหม่เนาะ ก็ถ้าถามดอยนะอันนี้ถ้าที่ดอยทำ tier มาก็น่าจะอยู่ rank tier เดิมนะน่าจะอยู่ประมาณ A กลางๆถามว่ามันเก่งไหมดอยมองว่ามันยังแพ้หลายตัวอยู่ดอยยังรู้สึกว่ามันยังเล่นยากเกินไปนะไอการเก็บ stack เนี่ยก็ดูไม่ได้ใช้งานง่ายขนาดนั้นนะมันไม่ใช่แบบโอ้แป๊บๆผมก็เกิดแล้วต่อให้เก็บได้สัก200-300 stack มันก็ไม่ทันเลยส่วนใหญ่แพ้ก่อนและบางทีถ้าร้านไม่แม่นหรือเข้า wave ไม่แม่นเนี่ย10 นาทีบางคนยังได้ไม่ถึง50 stack ก็มีนะครับดอยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่บวกกับฮีโร่มันแพ้ทาง meta หลายตัวเนาะคือถ้าเกิดมันไม่เจอตัวที่มันชนะทางดอยว่าหยิบมาเล่นก็ลำบากครับสำหรับคิวกอสแต่ถ้าเจอตัวที่มันชนะทางดอยว่ามันก็มีลุ้นอยู่เพราะงั้นไอ้ที่บอกเอ้ยเก็บ stack เยอะๆโกงผมว่ามันก็ไม่โกงหรอกครับมันก็คิวกอสนะฮะถ้าเกิดมันได้ฟาร์มเรื่อยๆ late game มันก็ potential ดีดอยมองว่าถ้ายื้อสัก20นาทีบวกๆกับตัวมันถึงจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะนอกนั้นตอนต้นเกมดอยว่าเฉยๆอะไฟกอสก็ยังเฉยๆอยู่นะมาเก่งทีก็คือรอเกิดนะครับเพราะงั้นดอยเลยพยายามเน้นไปที่สาย damage เนาะก็คือพยายามให้มันแรงแล้วก็แรงขึ้นไปอีกนะฆ่าคนง่ายๆหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับคิวกอสปรับใหม่นะครับครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน